สวัสดีเจ้า อาหารเหนือมาแล้วนะเจ้ามาพร้อมเสิร์ฟเพื่อหนุ่มหนุ่มอีสานแล้วเจ้า จิ๊นทอดป้าตือเฮ้ยจิ๊นทอดป้าตือเฮ้ยจิ๊นทอดป้าตือ
เฮ้ย
จิ๊นทอดป้าตือ
เฮ้ย พอพอยังสะใจหรือยัง
เป็นคนอีสานก็อ้าย
บอ
อ้ายเป็นคนอีสานอ่ะหนุ่มมะกะเจ้า
หนุ่มเจ้า
หนุ่มอีสานก็เจ้า
อีสาน
อันนี้สาวอีสานรอรักจิ๊นทอดป้าตือมาพร้อมกับน้ำปลาเจ้า เดี๋ยวก่อนเสียงใครเสียงใคร เสียงใครหนึ่งสองสามเจ้า คนอีสานอู้อ้วนใดก่อน
เคย
เคย
เคย เคยน้ำปลา
อ่ะเคยน้ำปลากินกินน้ำปลาเนอะกินน้ำปลากับไข่ต้มนะเจ้า กินกับน้ำปลานะเจ้า
เปิดทุกขวดได้เหรอ
ไม่เปิดขวดเดียวพอแล้ว เปลืองประหยัด
เปิดจะหมดแล้ว
ใครบอกให้เปิดเปลืองเข้าใจกับเจ้า เข้าใจกับเจ้า จะมาเทศอาหารนะเจ้า กินไข่ต้มกับน้ำปลาก่อนสูพอแล้วเจ้ากันเดียวจะเกมถ้าของบะลำฮึ่งว่า อร่อย แซ่บก่อน
แซ่บครับ
ให้ลำกับเจ้า
ลำขนาด
ลำใหญ่กันเจ้า
ลำใหญ่ขนาด
อร่อยไหม อร่อยครับ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อย
มากินแล้ววันพุธเปิดแล้วนะสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
โอโซนวิลเลจขอนแก่น
มาเด้อครับ พร้อมแล้ว แซ่บอีหลี
จิ๊นทอดป้าตือเฮ้ยจิ๊นทอดป้าตือเฮ้ยจิ๊นทอดป้าตือเฮ้ย จิ๊นทอดป้าตือ
เฮ้ย พอพอยังสะใจหรือยังสากระใจหรือยัง